มาดูเรื่องของไฟอันนี้เนี่ย เขาปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ยังไง
ยังไงครับ
ไม่มีไฟฟ้าใช้มาถึงเก้าปีฮะ
อา
เป็นหมู่บ้านที่อยู่ที่โคราชนครราชสีมาโคราชบ้านเองนี่แหละฮะแล้วคุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงกลางคืนน่ะ
อื้อฮือ
จุดเทียนกินข้าวจุดเทียนอ่านหนังสือ
ครับ
เป็นแบบนี้มาเก้าปีแล้วฮะ
เออเก้าปี
ทำไมหน่วยงานต่างๆถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้นะครับนี่ฮะเรายกตัวอย่างละกันบ้านนี้เป็นบ้านของคุณเอมออนนะครับอายุหกสิบสองปีแล้วก็ครอบครัวกลางคืนเนี่ยต้องทำกันแบบนี้
โอ้โฮ
ใช้เทียนเป็นแสงสว่าง
ครับ
นี่เป็นแค่หนึ่งในสิบหมู่บ้านสิบหลังคาเรือนในหมู่บ้านแห่งนี้ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้มาเก้าปีนะฮะพิกัดก็คือพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองแจ้งใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
อา
เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ทำยังไงดี
ดูลำบากอะ
ดูลำบากฮะคือเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยอยู่นอกชุมชนฮะ อยู่ในเขตนอกชุมชนน่ะก็เลยไม่มีไฟที่จะต่อเข้าไปได้ ย้ายออกมาอยู่ในชุมชนห่างออกไปแค่ชุมชนประมาณสองกิโลเมตรฮะปัจจุบันเนี่ยมีบ้านเรือนอยู่ประมาณสิบหลังชาวบ้านสี่สิบคน ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เลยครับ
อืม
ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็พยายามนะคุณผู้ชมไปติดต่อการไฟฟ้ากับหน่วยงานราชการต่างๆโดยเฉพาะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแจงใหญ่ฮะหนองแจ้งใหญ่ เคยมาตรวจสอบแล้วนะครับบอกว่าเดี๋ยวรอเงินงบประมาณก่อน
เอาอีกแล้ว รองบอีกแล้ว
รองบอีกแล้วชาวบ้านก็รอคุณผู้ชมฮะงบประมาณมาช้ามากเก้าปีงบยังไม่มาเลย
ต้องถามว่าตั้งงบไว้ปีไหนก่อน
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกเนี่ยรอมาเก้าปีเรื่องเงียบมากเลยฮะ เดินทางเข้าออกหมู่บ้านก็ลำบากแถมไฟก็ไม่มี
เออ
ชีวิตอยู่อย่างลำบากคุณดูคุณผู้ชมเนี่ยเด็กนักเรียนจะไปโรงเรียนก็ลำบากกลับมาก็มืดไม่รู้จะทำยังไง
โอ้ ไฟก็ไม่มีทางก็เละเนาะ
เอออยากให้หน่วยงานต่างๆเห็นข่าวนี้แล้วเข้ามาให้ความช่วยเหลือด้วยครับ
บ่มีไฟฟ้าใช้เนาะสิบ่ปี
บ อืมบ่มีไฟฟ้าเลย
เอาเราเราอยู่จั่งใด
ก็อยู่สิแหล้วก็ไต้เทียน อันหมู่ก็เอาเทียนมาให้แหน่ก็ไปซื้อเทียนมาใส่ บัดนี้ผลสุดท้าย เพิ่นเอาหม้อไฟหม้อหม้อหม้อไฟหม้อแบตไฟเนี่ย มาทาน อันเบาเลี้ยงว่าหมอพรกับว่าเพิ่นมาให้ใส่ใส่มันก็ของเก่าแล้วมันก็ขาดไปมันก็นี่ไปก็ห่างไปบัดนี้ก็มีทุนแหน่นิดๆหน่อยก็ไปซื้อเปลี่ยนเพิ่นซื้อมามันพวกค้ามันก็เบิด มันมันก็ห่างไปจังซี่ มันนี่ก็เลยซื้อแผงอันร่วมกันแม่ก็รู้เนาะร่วมกันซื้อแผงตัวละเตียวนะเออมาต่ออันที่ว่าหมอไฟนี่แหละตัวหมอแปลงไฟหมอแบตไฟนี่แหละหมอแบตรถเนี่ยว่าไงแต่ก็หมอแปลงน้อยๆ
โอ้พยายามจะใช้โซลาร์เซลล์แล้วแต่มันก็ไม่เพียงพอ
ช่วงนี้บางทีแบบพอฝนตกมันก็ไม่มีแสงสว่างด้ว่ยใช่ไหม
ใช
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้